สวัสดีค่ะทุกคน pias จากช่อง piasps นะคะ วันนี้นะคะ pias มาในหัวข้อที่จะปราบบอส fafnir หรือว่ามังกรหิมะยังไงนะคะ เพื่อที่จะปลดล็อกฟังก์ชัน artifact ให้ได้นะคะ ซึ่งบอส fafnir นะก็คือบอสมังกรที่อยู่ตรงอาณาจักรคนแคระนะคะ แล้วก็ยอดเขาสูงสุดที่นี่นะคะ Isolate Hill นะคะ ถ้าเราปราบบอสได้ เราก็จะปลดล็อก artifact ได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่า pias ผ่านบอสได้ยังไงนะคะ แล้วก็เรียง skill ยังไงไปดูกันเลยค่ะ สำหรับบอส fafnir นะคะจะคล้ายกับบอสตัวอื่นนั่นก็คือต้องขัด skill ร่ายของบอสให้ได้นั่นเอง แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเราจะต้องปิด damage หรือว่าปิดค่าบอสตัวนี้ให้เร็วที่สุด เพราะว่ามี skill ที่ทำให้เราตายเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะผ่านได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ จูมิโกะช็อปร้านเติมเกม ราคาถูกสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย pias เติมเองมาหลายปีแล้วนะคะ เปิด 10 โมงเช้าถึงตี 2 search ได้เลยใน Facebook จูมิโกะช็อปหรือ Line @จูมิโกะนะคะ ที่สำคัญแอบกระซิบถ้าบอกว่ามาจาก piasps อาจจะได้ราคาพิเศษด้วยนะ ก็ผ่านด่านบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดู skill กันดีกว่าว่า pias ใช้อะไรนะคะ Mage นะคะ pias ใช้ Ice Wall นะคะ แล้วก็ใช้หลอดนะคะ ตามด้วยนะคะ Ice Prison นะคะ แล้วก็ตามด้วย Thunderstorm ค่ะ ส่วนครูนะคะ pias ใช้ Sacrifice นะคะ แล้วก็ใช้ Resistance Soul ใช้ Smite นะคะ เลเวล 30 แล้วก็สุดท้ายใช้ Spirit Rise ค่ะ แล้วก็เสกนะคะ ใช้ Meteor นะคะ แล้วก็ใช้ Mana Remove นะคะ แล้วก็ใช้ Earth Spike อันสุดท้ายใช้ Mana Rod ค่ะ ตัวสุดท้าย Priest นะคะ pias ใช้ skill สวดนะคะ God Player นะคะ ต่อด้วย skill Exorcist นะคะ แล้วก็ต่อด้วย skill Im นะคะ แล้วก็ skill สุดท้ายก็คือ Gloria ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปที่มีคนถามถึงเยอะมากนะคะ กับบอส fafnir นะคะ ก็เป็นบอสที่โหดมากนะคะ กว่า pias จะหา combo ที่ลงตัวได้ก็นานอยู่เหมือนกันนะคะ ก็แนะนำไป 3 ตัวนะคะ Mage ครูพระสามารถตั้งตาม pias ได้เลย ส่วนตัว damage นะคะ ก็ปรับเอาตามเหมาะสมของตัวนั้นๆไป ไม่ว่าจะเป็น Add Ranger นะคะ หรือว่าเป็นวิสาหรือว่าจะเป็นตัวใดก็ตามแต่ 3 ตัวที่ pias แนะนำไปนะคะ ใช้ skill ตามที่ pias แนะนำไปได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ส่วนคลิปนี้นะคะ pias ก็ไปก่อนฝากไว้เท่านี้ ถ้ามีใครอยากให้ pias ทำบอสตัวไหนเพิ่มหรือคลิปอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง หรือเพื่อนๆมี trick อะไรก็มาแชร์กันได้นะคะ วันนี้ pias ไปก่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยค่ะ บ๊ายบาย